ก็ควรทำหมั่นทำบุญรักษาศีลและภาวนา ผลทานและศีลภาวนา จะส่งให้เราเกิดในทุกภพทุกชาติ ก็เป็นมนุษย์ที่ดี เป็นเทวดาที่ดีพรหมที่ดี สุดท้าย เบื่อในการเกิดก็จะถึงขั้นอรหันต์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวอ้างว่า พระนิพพานนี้มีแต่ความสุข นิพพานังปรมังสุขังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าอรหันต์ทุกองค์ยกย่องว่าพระนิพพาน เป็นบรมสุข คือไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีก มีแต่ความสุขอันยอดเยี่ยม เอวังก็มีด้วยประการ ยังท่องเที่ยวอยู่ใน